คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเฮียวัวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ที่ค่ายเกมโจ็กเกอร์นะฮะโลมานั่นเองนะฮะ วันนี้เฮียพกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เบ็ดไป ทีละสิบห้าเลยนะครับตามสูตรนะฮะ องุ่นต่อแน่นอนฮะดอกนี้เออ คูณสามนะครับ ต่อไหมไม่ต่อไม่เป็นไรนะครับ เอาอีกเด้ ยังไงอ่ะ ไม่จ่ายเลยว่า โอ้โหว่าวสะบัดเลยว่ะทุกคน เพิ่มไปสามสิบบาทยังไงอ่ะ เออ มาดิ มาดิครับ โอ้โหดอกนี้ ยังไงต่อล่ะครับคอมโบที่สองมาแล้วฮะ โอ้โห แม่ง บวกมาสองร้อยสี่สิบบาทครับ เกือบหมดแล้วนะฮะเมื่อกี้นะฮะ องุ่นได้แน่นอนครับ แจกการช่องสองมาดิ ไม่มาว่ะไอ้เหี้ย เอาดิ เออ ยังไงอะ องุ่นช่องหนึ่งมาไหม โอ้ย แม่งจังหวะนี้ยังไงมาไหมเออ องุ่นครับมาแล้วครับ ยังไงต่ออ่ะพี่ เออแจกการต่อนะฮะโลต่อเลยแล้วกันนะฮะเออ เอาดิ มาดิครับบวกมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ยังไงอ่ะโลต่อดิครับ เออ ยังไงต่อล่ะครับ โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับ ยังไงต่อล่ะครับจังหวะนี้ยังไงฮะ เออฟรีสปินนะครับสี่รอบนะฮะยังไงต่อล่ะพี่ เอาดิ มาดิ บวกมาสิบบาทนะครับ โล่มาไหมเออไม่จ่ายกูอีกนะฮะ ยังไงต่อล่ะ โอ้โห ว้าวสะบัดเลยว่ะทุกคน โอ้โห นะครับบวกมาสองร้อยสามสิบนะครับ ไปต่อกันเลยเอาดิมาดิบวกหกสิบแล้วฮะ โล่ช่องสองมาไหม โอ้โห ไม่จ่ายเลยละกัน ไปต่อดิครับ เออนะไม่จ่ายกูอีกนะ ยังไงต่อล่ะครับพี่ เออ มาดิ โอ้โหไม่จ่ายอีกแล้วครับ โอ้โห บวกมายี่สิบบาทนะครับ ยังไงครับเออไหลต่อว่ะ ยังไงต่อล่ะครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โห ไม่จ่ายเลยละกันนะฮะ โอ้ย อีกสองคอมโบเองนะฮะ โอ้โหแม่งเอ้ยยังไงต่อครับ เออองุ่นไหลต่อนะครับ แจกกันมาเปล่า เออมาพอดีเลยนะ ยังไงต่อล่ะ องุ่นมาไหมโอ้โห ไม่มาว่ะเฮีย นะจ๊ะ เออคอมโบมาแต่ไม่ได้นะครับ โหย ยังไงล่ะครับ จังหวะนี้ยังไง บวกไหมเออ บวกมาหกสิบบาทนะครับ แจกกันมาไหมเออ ไม่ต้องเอาเลยละกัน นะครับ เออนะจ๊ะไม่ต้องเอานะจ๊ะ ยังไงต่อล่ะพี่บวกมายี่สิบบาทครับ มงกุฎมาดิโอ้โห ให้แต่เฮียอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไปดิ โอ้โห ห้าอันครับบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ช่ององุ่นมาเต็มๆอย่างนี้ยังไงฮะโอ้โห จ่ายแค่ยี่สิบบาทเองนะฮะ ยังไงต่อพี่ มันมาแต่มันไม่จ่ายนะฮะ โอ้โห มาดิครับบวกมาห้าสิบบาทนะครับ เอาอีกดิ โอ้โหว้าวสะบัดแล้วนะฮะ ยังไงล่ะพี่ เอาต่อดิ มาดิ ต้องมาแล้วเปล่า โอ้โหวายมาไม่ทำงานนะฮะ ยังไงต่อล่ะครับพี่แจกันมาเปล่า โอ้โหองุ่นนะฮะ ไม่ต้องเอาเลยละกันนะครับ โอ้โห มาแต่ไม่เข้านะครับไม่ต้องเอาเลยนะฮะบอกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เออมาดิครับ โอ้โห วันนี้พกทุนมานิดเดียวเองนะฮะ จะกินไหมฮะ อือหือคอมโบที่หนึ่งมาแล้วครับ ยังไงต่อครับพี่ เออคอมโบที่สองมาแล้วครับ องุ่นมาไหมโอ้โหไม่ต้องเอาเลยละกันนะฮะ หืมโคตรเค็มนะฮะ โอ้โหว้าวอีกแล้วนะฮะ เออคอมโบไม่ต้องเอาละกัน ยังไงอ่ะพี่ บอกมาสิบบาทนะครับ โอ้โห โคตรเค็มว่ะ เออนะ นะจ๊ะ โลมาเปล่าไม่ต้องเอานะจ๊ะ เออกูไม่ต้องแดกเลยละกันเออนะจ๊ะเข้าสักทีนะไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรเหี้ยเลยนะจ๊ะ ไปดิรอเหี้ยอะไรล่ะ เออเอาอันไหนดีทุกคนเออเอานี้ละกันแม่งไอ้เหี้ย ยังไงอ่ะมึงหลบทำเหี้ยอะไรล่ะ เอาดิ มึงอย่าหลบดิไอ้สัส ยังไงอ่ะ เอาดิ โอ้โห ไอ้สัตว์นิดเดียวจ่ายนะมึงไอ้เหี้ย เอาดิ เอาอันไหนดีวะเอานี้ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยมึงอย่าหลบนะไอ้สัตว์เออ เป็นไงทุกคนบวกมาสามร้อยนะฮะเก้าสิบบาทนะครับ โอ้โหโจมตีกูคืนอีกไอ้เหี้ยแม่ย้อย ก็มาดิครับ เออมึงอย่าหลบนะไอ้สัตว์เออกูฟันมึงคืนบ้างนะฮะ บวกมาแล้วนะครับสามร้อยบาทนะครับ เอาอีกดิไอ้เหี้ยมาดิ เออมึงโจมตีกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โหบวกมาเก้าสิบบาทนะครับ อย่างเหี้ยเลยนะฮะ รอบนี้บวกมาเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ อืมต้องอย่างนี้นะครับ เอาทุนหลักร้อยมาเอาหลักพันนะฮะเออดูทุกคนแม่งดูนะฮะ ยังไงต่อพี่ไม่เอาเลยละกัน เออ ยังไงต่อล่ะครับ ก็มาดิครับ มาดิ เออมาดิ บวกมาแล้วนะครับสิบบาทยังไงต่อพี่ไม่ต้องเอาเลยละกันฮ่าฮ่า ไอสัตว์แม่ย้อย มาดิครับ ยังไงอะจังหวะมันต้องมาแล้วเปล่า ยังไงอะ โอ้โห โคตรเค็มจ้า ยังไงอะ มาดิ ยังไงล่ะครับ เออเอาเลยละกัน มาดิโล่มาดิโอ้โห ยังไงอะครับ ตอนให้มาไม่มานะครับ ยังไงต่อพี่ คอมโบที่หนึ่งไปแล้วครับยังไงต่อไหลต่อดิครับรอเฮียอะไรล่ะ มาดิครับยังไงอ่ะไม่ต้องเอาเลยละกัน เออเฮียโคตรเค็มนะ ยังไงต่อหมุนไปดิเฮียรอเฮียอะไรล่ะปรับบิดดิเฮียรอเฮียอะไรล่ะ มาดิครับ ยังไงอ่ะพี่บวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ปรับบิดเด้อยู่ไม่ได้แล้วยังไงต่ออ่ะสี่ร้อยดิครับรอเฮียอะไรล่ะ อืมองุ่นดอกนี้ฮะ ยังไงครับเก้าร้อยนะฮะ combo ยังไงต่ออ่ะอีกหนึ่ง combo เองนะฮะ ยังไงอ่ะพี่เออได้ละกูเฮียหวานเจี๊ยบเลยนะบวกมาพันห้านะครับ เออเข้า combo ต่อไปเลยพี่เออ free spin มาแล้วครับสี่ combo นะฮะ ยังไงอ่ะพี่ อย่าว่าวได้เปล่าใจคอไม่ดีเลย ยังไงอ่ะดอกนี้อ่ะฮะ บวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แจกกันมาเปล่าไม่มาไอ้เฮียแม่ย้อย ยังไงต่อพี่ ไม่ต้องเอาเลยละกัน นะฮะ รวมยอดนะครับพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อส่วนกูกูไปนะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ